กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุโขสุคนสมองสุบอนเด้อป้าลุง กินข้าวตอนเที่ยงป้าลุงเอ้ย มาผากรถในเที่ยงหน้าแม่ใหญ่นี่เพิ่น บัดเฮาออกมาแต่ป่าเพิ่นก็หาข้าวหาน้ำมาให้กินป้าลุงเอ้ยเพิ่นก็ดีดีพูน มีแจ่วมีปลาแดงพริกดิบกัดโลดป้าคักและแนวนี้
โอ้ยแนวกิน
มีแกงไก่พร้อม
หลาย
มีหนัง
เพิ่นก็ใจดีแท้พี่น้องเอ้ย
แม่น
หาหน่อไม้
แม่กิน
แกงไก่ ย่อปลาเขามาให้กิน
กินข้าววังที่จะมาหั่นเด้
เด้อ
โอ้มาเขามากินน้ำกันแม่ใหญ่
ไปกินน้ำกัน
กินบ่ได้แล้วผู้เฒ่า อันบ่ข้ามให้จะมีมีดเลย
นี่เด่นนี่
นี่นะ
เออเอาช้อน
ป้าเราหาเคียงมาอีกซอยหนัง
เอากิน ไปเห็ดหัวนี่นะเห็ดหัวอ้อมงัวอย่ามันออกมาใส่เขานี่ กับแม่กับเผาเทียงกัดงัว
สบายดีป่ะลุง มือบริษัทตื่นเต้นยังเนาะ
แกงเฮ็ด
มีเขาแห้ง
หิวเขา มุมกองก็บ่ได้ปะลุงเอ้ยมันมืดโอ้ทางนี้คัก
จวดจวดพี่น้อง
ฮะเขาไปจวดไปจวด
อันนี้ว่านางสีเทานะแม่น
เอากินปีกปลา
โอ้ยผู้เดียวถือกับข้าวเนาะทั้งนางทั้งปลาแห้ง <laughs> เฮาถือแต่ข้าวกับท้อง
ขออนุญาตเสียสูงซะ
อ้าว
ครับ
กินข้าวก็สิแกะส่งมัน
เอาเห็ดไปแล้วบ่าวควัน
เปิดมาแล้วพ่อแม่อยู่น้ำไห้น้ำนาแล้วก็อยู่นี่แหละลูกเอ้ย
เอ
เออ
อ
รถสะดวกสบายแต่แท้
บ่แพงได้ลูกแม่ไปเอาแม่อยู่พุ่น
สบาย
เอ
นี่น่ะเขานี่
อ ถ้ายามแรงนะแห้งสิคัก
เอายำแรงเขาก็อยู่ที่ใด
ยังว่าแล้วหนทางมากกะคักอะไรหักยามพ้นนี่เปื้อนจักหน่อย มาแม่
นี่
เนี่ย
ยามพ้นบ่เปื้อนจักหน่อยแล้วเปื้อนแห้งยามพ้นนี่
กินอ้าซอยหน่อย
แต่ว่ายามแล้งเนาะมันสิไปง่ายมาง่าย
มาแม่กินข้าวน้ำกันมา
เอากินลูก เออบ่จื้อ
เนอะ
เห็นเธอหนาแล้วแม่ก็ถามเอง มันว่าย่ากินข้าวกับหยังกวนอันนี้เออบ่ไผดีเอิ้นย่า ลืมว่าเมียมัน งัวเผาเลยเขาเผาชุกบ่เลย
สุกอันผ้าอันนั่นที่เรามาเผาเผาแล้วก็ขูด ขูดแล้วก็เผา
เอาซอยน้อยๆนี่
แส่น้ำเกลือ ว่ะ
ก่อยเนาะแม่ใหญ่
พอใหญ่ได้เราอยากจะได้ซีนงัวเผาพอซีนมันบ่มีเนาะ
อืม บ่มี
มีแต่หนังมัน เอาข้าวแล้วแม่ร้อยจะบ่กินติ
เหยื่อด้วยอัน
กินจักหน่อย
นั่นนี่
หนังน้ำร้านก็
โดยนางแล้วแม่ใหญ่
แกงเฮ็ดนี่แหละแม่กะ
เออ
หน่อไม้ก็กินคู่มือก็บ่อยาก
<laughs> แม่นหั้นแหละ
นี่นะลูกเขาเอาไปกิน
นอน
เบิดแกงและสุปเบิดสุปและต้มบ่
ข้าวหอมแท้เนาะ
กินดิบอะไรเขาเสียงามเนาะ
กินเด้อปี
เขาน่ารักงาม
ดิบผัดขี้ไล่อะ
เอ้ยบ่เป็นหยังแหน่
บ่ได้ล่าง ยามฝน
มา มาสุดก่อนนะเพิ่นแกงหน่อไม้ไหล
เออ
มาหาหน่อไม้ไหลแล้วกิน
แซ่บแซ่บ
คุณแกง
แกงหน่อไม้ไหล
แซ่บและหัดกินจนสิเบิด บ้านเดียวกันนี่บ่ลูก
แม่น
แม่น
เออน้องกัน
มาเถอะหนาแม่ก็บ่จื้อเลยจื้อข้าวอันนี้แหละ
ข้าวหอม
กินลูกไม่ใช่เลย
อันได้แม่ขาวเฮาในทงนะแม่
ไม่ใช่เลยแม่เอาให้บ่ได้ตำให้
แม่นั่นขาวเฮาในทงนะ
แต่ยังหนุ่มแม่กินนะนี่เลยแต่ยังหนุ่ม
อืม
กัดตุ๊ด
ทงแล้วเห็นข้าวหอมมันก็อยากข้าวหอม
บัดเฒ่าเดี๋ยวนี้กินบ่ได้แขวก็บ่มี
เออ
มาอันนี้ได้ใช่ บ่ซอยเบิดซ้ำ
อ่อน
ซอยน้อยๆจักว่ากินได้บ่จักว่า
เอาแม่แม่
บ่
เอา
เบิ่งแม่เบิ่งจักบ่ซอยน้อยๆมาเคียงแม่สิซอย
อยู่ข้างหลังที่ไหน
เอานะแขวมีอยู่
เอาแม่ไฟ
กล้องก็สิบ่ค่อยนิ่งไปได้เด้อปะลุงเอ้ยสั่นอยู่
แม่ มีแขว
เอากินแม่
หยอกๆกล้องกะ
แขวก็บ่มี
บ่แม่นว่าคนถือบ่นิ่งดอกคนถือหิวข้าวปะลุงเอ้ยมือสั่น
บ่เอาไว้ให้พ่อใหญ่แล้วเรากินดีเด้
มาแต่หาหน่อไม้พู
ซอยน้อยๆซอยน้อยๆแล้วก็กิน
แม่น้องเดือนก็ได้ในกระสอบนะปะลุงเอ้ยแล้วก็เต็มกระตานะทงบ่ทันใส่กระสอบของบ่าวขวัญน่ะก็เพิ่นใส่กระสอบกับกระต่าย
ล่างอยากจะได้กินงัวเขาเจ้า
อันของสาวบนปะลุงเอ้ยจะสิเต็มกระสอบน้อยเพิ่นแหละ
โมเป้แล้วเอามา ลูกชายอันผัวชาวแก้วหั่นเด้บ่จักบ่ พี่น้องกันแหละกับห่อน
อืม
ผัวชาวแก้วนะแม่อีปาน
แก้วผู้ละยิบสินนะบ่
<coughs> บ่นะมันสิยิบยังกะตะมันตำหูขาย
อืม
ตำหูรับจ้างหั่นได้เลย
โดย
รับจ้างบ้านอัน บ้านนานะ เจ้าแก้วอันเด้อันน้องชาวเละน้อง เมียจันโนนะ บ่จักบ่
อย่าบอก
เนี่ยบ่ลอย แม่แต่ละแขบ่ดี
ถ้าไปต้มก่อนนะ
ต้มซะก่อนเนาะหรอ
แม่นแม่น
แล้วจะกระแสน้ำเกลือ
อืมสามเทื่อกับซอยซอย
เอ อสาวเจ้าของนางหยำเข้าไป
เบิ่งแม่สิต้มไหมคะพ่อใหญ่
เลยเลย
ต้มเอาเนาะลูกต้มแล้วก็ ฉันจะบอกเอามือเอาไว้ให้เรากิน
โอ้แม่ดอก
ต้มไปเปื่อย ต้มไปเปื่อยแล้วก็ซอยกิน อันนี้แหละแม่จะล่างให้กลางตัวลูกออกมา ลูกลายๆอย่างนี้เบิดอยู่น้ำผลผู้เดียวนี่
อืม
แม่เฒ่านะลูกหลายๆนี่7 8 คน7 คน
อืม
ยังลูกชายหลาผู้เดียวยังบ่ได้ลูกไผ่หลา
อืม
ไปทำไผ่ทำเคยแล้ว
โอ
ยัง้ผู้เดียว แม่หักเฒ่าแล้วจะมีตายมือได้
<laughs> บ่ทันเฒ่าดอกส่ำยังหนุ่มอยู่
ไป แถวกับผู้ออกเบิดบรินุ่มนะลูก60 ปลายแล้ว
อืม
เออ
67 60ปลายแล้ว
ส่ำแม่ใหญ่ฮะบ่ ส่ำบ่
กินเบื่อ
หน้า พวกบักกวงบอก
โอ้โห
แม่นนะมีแต่ป่าเนาะแม่ไร่
ไม่ไปดำแล้ว
ช่องไม่ลูกชามไม่ลูกไรกับลูกเคยปดขาดปดไทยมันก็ดำซอย
อืม
คุณทดปุ๊
อืม
ยาวถึงน้ำหัว
เออ
บ่ใช่ผู้ยากเถื่อแม่นะแต่แม่ยังหนุ่มกำหนึ่งก็บ่ได้ใช่หน้านี่นะ
ไปห่อ
อืม
แต่ละปีนะไผ่ไหมป่าแถวนี่นะมันแล้วก็ไหลมาโฮมแล้วก็เขาเคี้ยวอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น
อืม มันงาม
ปีนี้ นึงไผ่บ่ไหมป่าแล้วบ่งามจักสิได้ทำได้
เออ
แบบก็ทอดแต่ปุ๋ย
หน้าบ่ได้ใส่พุ่นใส่พุยเนาะ
น้องเช้าลงมาจากวิระได้ขาลักหัว แบ่งกันครึ่งๆกับน้องเช้าแล้วเพิ่นลงมาเฮ็ด
เออ
อืม
เพิ่นละเฮ็ดชวนมันเบิดตะกี้หก
อืม
เชื่ออยู่กะ
เออ
ไม่ยังอยู่
บ่าวพื้น
อยู่ ป่าหกมันหัก
ป่า
มัน
แป้นเนี่ย
มันหก
หกบ่แม่นว่ามีเสือดอก
นี่ ตะกี้แต่พอแต่แม่นะมีหมูป่า
เพิ่นตื่นอยู่มีเสือเพิ่นว่า
อืม
มีอัน
เจ้าอยู่บ้านใดแม่
แม่นะ
แม่
อยู่ห้วยชายลูก
เออ
บ้านห้วยชายนี่เด้
ข้าเจ้าอยู่บ้านไหนคะแม่อยู่ตันชุมกัน
อยู่นั่นบอก อยู่จนชุ่ม
ตอนซุมไปเมียอยู่บ้าน
กัด 2 บาทกับปุ้ยกัด 3 บาทกับปุ้ย
ลูกใครลอย
ร้าน เมทัลไผ่
น่ะจักกันหรือเปล่า
นะหูจักกัน
อ้าวชาวไทยกับพี่น้องทั้งพ่อขอ
อืม
มันเป็นชุมมันหัวชายอยู่ใกล้กัน
แม่ บ้านเราใช้เป็นสุข
ไปเอาเมียอยู่หุ่นแต่เฮงเลย
ได้2 ปี
ทำพ่อที่มันเหมือนจะคืออยู่
อุ้ยตากล่องเชียร์ของ
ผู้กินได้ยินเสียงตะกล้องห้อง
บ้านหัวชายมันกันชุม
ตะกล้องหิวข้าว
บ้านเข่ง
ท้องห้องโยกแล้วพี่น้องเลย
บอกเขาก็อยู่บ้านเข่ง บ้านผู้ไทยได้เหรอ
เพ่งอะเนาะ
เด้อพอ
บ้านหัวสาย
ข่าวเด้อ
บ้านหัวสายบ้านผู้ไทย แม่หักว่าคำลาวน้ำลานซื่อ
เพ่ง เพ่ง
อืม
ฉันว่าผู้ไทยเขาเป็นบจัก
แม่นนั่นแหละ
เอายังมาไม่เท้าเด้ เอาอันเอากระบวยมาให้ไม่เท้าเนี่ยไม่ยังไม่เท้าไม่ยังอีไม่ใหญ่กระบวยเขาบ่จักกระบวย กระบวยจักงามเขาบ่จัก
อ่อนเนาะ
ยังไม่ใหญ่ กระบวยได้ลูกโอ้ได้ลูกเอามา ฉันบอกว่า เทิงเปิงกับเทิงห้องไม่ยังไม่ใหญ่ห้อง แล้วเคยว่าน้ำลานแล้วว่าน้ำลาน
เออ
คะแนนบอกว่าน้ำลานนะผู้ไทย พี่เลอพี่เลนี่แหละ
น้ำมันหน้านี่ก็ป้าหลายบ่แม่ใหญ่
บ้าบด30 ปลายเฮกตาร์
อ่ะบ่กินบ่พุ่น
กินกินก่อน จนอันผู้กินก็จะได้ยินอันเสียงท้องตะกล้องห้อง
ขณะจุมลานจุมลูกนั้นได้เฮ็ดปวก นะกินตัวเดียวกับไรครับ
หมด
กินแกงไก่ไหมกินแต่
แดงคือ
อิ่มระบาย
น้ำมัน
อืม
แซ่บ
ผู้น้ำอยู่
อิ่มเลย
เออ
แม่จะเอานี่ไปต้มสิล่ะแกง
น้ำมากับนี่
เที่ยวออกเที่ยวเข้าก็ลำบากเนาะมันทางเปื้อน
ลำบาก แม่น่ะออกมานอนขันวันชินแล้วแม่เมื่อนอนวัด
โอ
แม่เขาเมื่อวันชินน่ะ
้ โอ้
ยามแรงยามอันบ่แม่นวันชินแล้วออกมานอนพี่
ผู้แหละแม่งเรื่องก็อดบ่ล้นทนบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ยผู้แหละไปเปิด จบคลิปตอนอยู่อันทางกลับผู้แหละพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแห้งเลยตากล้องก็เลย
ทางระดับนาง จนจะเป็นอันอื่น
คือ อืม
เป็นหยัง อู้บ่ไหวพี่น้องเอ้ย สิไปล้มเป็นได
เหนื่อยแฮง
ไม่
พอปานนั้น
สิกลับเลย กลับเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
บ่ได้ซ้อมไม่ได้ค่ะสิจ้ะ
โอ้บ่สมคือกัน
บ่ใส่นี่ก็อย่าเนาะ แต่เจ้าเนาะ
โอ้ย แม่สิพับสกตาเลยบ่หรือสิทอก
บ่ตอบก็อย่า
ทงกระหยัดสกตานี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ยังอยู่แม่ กลับเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ โอ้ยไปเอาก่อน ล่าสุดพี่น้องเอ้ยค่ะกลับ โหลดหัวจนไหลโอ้ยโผดโพพี่น้องเอ้ยสวยแล้วสวยอีก แต่ว่าหน่อไม้ก็ได้หลายอยู่ปะลุงเอ้ยเสียแต่โหลดหัว นางรอกับทาแม่บ่าวควันถ่ายพูนโหมใหม่ทางออก ตัวนี้บ่ทันถอกสักอัน สอบปะลุงเอ้ยเพราะว่า มันถือยากให้ทาแม่พายเอา บ่ไกลๆหนึ่งปะลุงเอ้ยบดมาจนได้เปลี่ยนใส ใสหม่นเบิดเลย โอ้ ก็เจ้าเฮ็ดให้แล้วแหละ บ่ฮู้ว่าค่าจ้างสิเท่าไหร่ เคยเอาเติมลมให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อสิได้กลับปะลุงเอ้ยโอ้ยโหลดก็จะแม่นคัก คลิปนี้ก็ลาละปะลุงกลับขอบคุญขอบคุณสุโขสุคนที่กลับมาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนตลอดมาเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุโขสุคนพอกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี